วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามความก้าวหน้าโครงการตามพระราชดำริที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หมู่ที่ แปด ตำบลโคกสะตอ อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส มีกลุ่มบ้านในเขตบริการ สาม กลุ่มบ้านได้แก่บ้านตะบิงรูโตะ บ้านธนูศิลป์และบ้านไอจาดา ประชาชนนับถือศาสนาอิสลามใช้ภาษาถิ่นมาลายู การดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริด้านการเสริมสร้างสุขภาพเด็กตั้งแต่ในครรภ์มารดาพบว่าทั้งสามกลุ่มบ้านมีหญิงตั้งครรภ์ สี่สิบแปด คน คลอดแล้ว ยี่สิบห้า คน ปลอดภัยและมีพัฒนาการสมวัยทุกคน มีครูตชดช่วยแนะนำให้ผู้ปกครองเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างน้อย หก เดือน มอบไข่ไก่ พืชผัก และให้ความรู้เรื่องหลักโภชนาการอาหารที่มีประโยชน์ ด้านการศึกษาของนักเรียนพบว่าผลการประเมิน เอ็น ที ชั้น ป สาม คะแนนเฉลี่ยทั้งด้านวิชาการและจริยธรรม สูงกว่าระดับจังหวัดและระดับประเทศ ส่วนผลการประเมิน โอเน็ต ชั้น ป หก ทั้ง สี่ กลุ่มสาระวิชาต่ำกว่าระดับประเทศ แต่มีแนวโน้มการพัฒนาและจากการเรียนรู้ที่ดีขึ้น แนวทางการพัฒนาเช่น กลุ่มสาระวิชาภาษาไทย จัดสอนเสริมหลังเลิกเรียน และใช้สื่อจากห้องสมุดจัดกิจกรรมที่หลากหลาย พบว่านักเรียนสนใจอ่านหนังสือนิทาน อ่านออกเสียงเล่านิทานให้น้องฟังได้ ใช้ภาษาไทยได้ถูกต้อง และคิดประดิษฐ์ของเล่นตามจินตนาการในนิทาน กลุ่มสาระวิชาภาษาอังกฤษ ส่งเสริมการใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน ใช้เทคโนโลยีเป็นสื่อช่วยสอน เช่น ดี แอล ที วี และ YouTube นอกจากนี้ยังเข้าร่วมโครงการอบรม โอเน็ต แคมป์ แบบออนไลน์ ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ด้านวิชาการเกษตร โรงเรียนจัดการเรียนรู้และให้นักเรียนลงมือปฏิบัติ ปลูกผักกินใบ ปลูกไม้ผล เลี้ยงไก่ไข่ เป็ดไข่ เป็ดเทศ และเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ มีแหล่งน้ำสองแหล่งเพียงพอต่อการบริโภค และการเกษตรคือฝายเก็บน้ำ โครงการจัดหาน้ำสนับสนุนโรงเรียนตชด การท่าอากาศยาน และน้ำฝนจากธรรมชาติ ด้านการพัฒนาจากโรงเรียนสู่ชุมชน ได้จัดครูเข้าไปในชุมชนเพื่อให้คำแนะนำผู้ปกครอง มอบพันธุ์กล้วยและมะละกอทดลองปลูกจำนวน สิบ ครอบครัว พบว่าเจริญเติบโตดี เก็บผลผลิตจำหน่ายสร้างรายได้เพิ่มขึ้น เจ็ด ครัวเรือน มีผลผลิตไว้รับประทานและลดค่าใช้จ่ายได้ สาม ครัวเรือน ทั้งนี้ประชาชนบ้านไอจาดาประกอบอาชีพทำสวนยางพาราสวนผลไม้รายได้ไม่เพียงพอ ประกอบกับผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำจึงรวมตัวกันจัดตั้งเป็นกลุ่มแม่บ้านไอจาดา มีสมาชิก ยี่สิบสอง คน ทำกล้วยฉาบจำหน่ายผ่านร้านค้าชุมชนและสหกรณ์โรงเรียน แต่รายได้ยังไม่พอ จึงคิดที่จะรับซื้อมะพร้าวซึ่งมีมากในชุมชน คั้นเป็นกะทิ จำหน่ายให้กับชาวบ้านและผู้ประกอบการร้านค้า ในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงทราบถึงความต้องการของชุมชนได้พระราชทานเครื่องมือและอุปกรณ์สนับสนุนการดำเนินงานของกลุ่มบ้านไอจาดาให้มีอาชีพเสริมสร้างผลผลิตจากชุมชนเพื่อชุมชนต่อไป การพัฒนาให้โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในพื้นที่ภาคใต้ประสบผลสำเร็จเกิดประโยชน์ทั้งแก่เยาวชนและคนในชุมชนจำเป็นต้องเข้าใจบริบททางสังคมของพื้นที่นั้นๆและปรับให้สอดคล้องเพื่อให้งานก้าวหน้าได้อย่างต่อเนื่อง ที่ผ่านมาหน่วยงานต่างๆสามารถร่วมมือสนองพระราชดำริประสบผลสำเร็จดีจะเห็นได้ว่านักเรียนตชดกล้าพูดกล้าแสดงออกมากขึ้นมีโอกาสใช้เทคโนโลยีสืบค้นและเรียนรู้ที่ทันสมัยทันยุคกระตือรือร้นที่จะไปโรงเรียนเพื่อเรียนหนังสือและสนุกกับเพื่อนๆ